แต่ขนาดนั่งขับเฮ็ดตุนนุนตุนนุนอยู่
<laughs> ใส่นิดเดียว ทงนะค่ะพี่น้อง มาหาปักฮุงไปตามนะคะอยู่ทงไฮทงนะ เขาทำคลิปจ้าลง YouTube เขาทำคลิปลง YouTube ค่ะ ว่าค่ะ <laughs> นะคะ เขาทำคลิปลง YouTube ค่ะ ไป ไปเบิ่งอันโอ้ยปลาผักหวานกับมิเตอร์ ข้ามไปหัวไปค่ะรวดน้ำมันเกาะฮีกูพุ่นเออ ว่าต้นบักกูด ไปต้นผักหวานได้ผักหวานโคกด้วยค่ะพี่น้องเรามาปลูกจังไรมาปลูกติดจู่ๆผักหวานมึงนะ ต้นผักหวานโคกพี่น้องพูดป้าผักหวานนะคะโอ้บักฮุง อ่ะบักฮุงค่ะบักฮุงบักฮุงนะคะ เออเมื่อนี้พอดีนี่ตุ๊บได้แล้วค่ะพี่น้อง มันบอกไงค่ะพี่น้องค่ะเห็นปะ หล่นใส่หัวกูซะกูจะทายมึงหนู ต่อยลูกต่อยสอยเลยสอยสอยเลยลูกลอยสอยเลยค่ะ สอยลูกทางลงลูกทางทางค่ะลูกทางทางปึ๊บ เอาใส่ ดัมมี่กะหรี่หนองแดง
อ่ะกระต้าน่ะ
ฮะ เอาใส่กระตาไปอึ๊บ
เอาพายเอา
ไอ้เอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไป
ไป
บัดนี้เราไปเอาแป้งนั้นไปเอาใส่บัวเนาะใส่บัวไปแกงเนาะ
ไปได้สิลง
กูหลงเองก็ได้ตัว เด็ดใบบักกูดกันครับพี่น้องครับ
ตะกี้บักตะกี้บักม่วงหน่อไม้อีหยังก็มาสับเอา
โอ้ยพ่อได้เอาอันนั่นมาสู่ เอากระโพกผู้ใดตาย ใบบักกูด เอา บอบอบอเอาใส่บัวไปไปตะแกงใส่อัน พอใส่บัวไปตะไปแกงใส่อันปลาทูไหมพี่น้อง เอากูต้อยเอาดอก กว่าจากสองสามหัวใส่ก็ได้ตัวหนูไปกินกับตำส้มแม่นาง โอ้อีนี่แม่น้อง เอา ใบประกูดไปไว้แต่ ปลูกอยู่นาได้พี่น้อง ว่าแม่น้าข่อยดอกนะผู้อื่น เออเออเออโอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง นั่นแหละนะคะ ไปเอาใส่บัวต่อค่ะ เสียงธรณีกันเสียง อัน ใส่อัน เป็นแต่มีกุ้งเนาะนางหนองน้ำนี่เนาะ กุ้งกับแมงหัวควายแหม่ ทอง คุณทองลูก ร้องเรียกสิกระเทยกระเทย เรียกสิลูก กระเทยกระเทยเรียกกระเทยสิ กระเทยกระเทยสวยจังกระเทยสวยจังเรียกสิลูกอืมบ่เออ เรียกคนนั้น ร้องเรียกตามกระเทยเหรอเหรอลูก เอาสายบัวค่ะ ว่าได้รักนะคะเจ้าของมันทายที่โอยข่อย
เลิกได้ยาย
น้ำลึก
กระเทยถ่าลงเอาสายบัวจ้ะ บ่เคยเห็นสายบัวพะนะอยากกินพะนะ น้ำเลิกเพียงคอค่ะ
น้ำลึกอยู่แล้วค่ะพี่น้อง เนี่ย
มา
ไปกินไปเก็บเอามันต้องกับ มันกับพ่อเก่งอยู่เพราะว่าสายมันยาวพี่น้อง
สายมันบ่งาม
งาม
มันบ่อวบ มาบัดนี้เนี่ยลุยขี้ตมคักๆ
พี่น้องเอ๋ยเบิ่งดูเบิ่งสายบัวเด้อค่ะ นั่นแหละที่เจ้าของนะถ่ายคลิปอยู่นั่นแหละค่ะ สายบัวค่ะเก่งสายบัวนะจ๊ะเจ็บเจ๊
กระเทยเฒ่าบ่เคยเห็นสายบัวจ้าลูกเอาสายบัวทวนๆค่ะ ตายบ่ทั้งกระตา ทั้งสายบัวน้ำก้อยหีบัดนี้เนี่ย
ได้แล้วค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะเจ็บเจ๊